สวัสดีครับช่องอำนาจ สว่างศรีนะครับ วันนี้มาดูคุณยายนะครับวัย 71นะครับ 71 ปีนะครับนี่ครับ ขับแทรกเตอร์นะครับนี่ครับ ผู้หญิงนะครับคุณยาย นี่นะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ อายุ 71 แล้วนะครับนี่ยังแข็งแรงครับ สุดยอดเลยครับคุณยายเดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับวันนี้ผมให้เพื่อนถ่ายให้นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะไปรีวิวนะครับ ติดต่อกันด้วยติดตามด้วยนะครับคลิปที่2นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
นี่ของจริงครับยายดันเอง ยาย ยาย เปิดหมวกเลยเปิดหมวกเลย เปิดหมวกเลย
ครับ ติดตาม คลิปที่2ต่อไปครับติดตามคุณยายด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ